โอ้ยวารุตาลุ้นสุดท้ายก็ทัน เมื่อทันแล้วมาลุ้นเงินกันนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ วารุตาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะร้อนหรือจะเย็นดีค่ะ ได้มาแล้วครับพี่น้อง 55 ยูโรอีก 3 เซนต์โอ้รวยอีกแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้ว วันนี้เราจะไปเก็บขวดกันที่สนามแข่งฟุตบอล เดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยกันนะคะ อย่าลืมเอาถุงเอาเข่งเอากระมังมาช่วยวารุตาใส่กันนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย วันนี้ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  ขวดพลาสติกกระป๋องเบียร์นะจ๊ะเธอ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงเลยจ้า เยอรมันรถติดครับติดเต็มเลย ดูท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกฝนจ๋าอย่าตกอย่าตกอย่าตกนะคะ เสียงรถตำรวจไปเมื่อกี้นะคะ ที่นี่วารุตาชื่นชมอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ารถ พยาบาลมาถ้ารถตำรวจมา หรือรถดับเพลิง หรืออะไรก็ตามที่เป็นหน่วยราชการในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ เขาจะหลีกทางกันให้แบบโอ้ยเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย วารุตาก็อยากให้ทุกที่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นรถพยาบาลถ้ามีผู้ป่วยอยู่ข้างในนะคะ ก็คิดถึงว่าถ้าเป็นตัวเราเองแล้วเราอยากจะไปถึงโรงพยาบาลแบบไวๆอย่างเงี้ย เราก็จะช่วยเขาหลีกทางให้เขาได้ไปไวๆมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้คิดถึงใจเขาใจเราด้วยค่ะ เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอแบบนี้เหมือนกัน ก็ขอชื่นชมที่นี่ด้วยใจของวารุตาจริงๆเลยค่ะ วันนี้ทีมที่เราจะไปสถานที่ที่เราจะไปเก็บขวดก็คือที่เดิมของเรา แต่ทีมฟุตบอลวันนี้ที่เขาจะเล่นกันนั่นก็คือเยอรมันกับประเทศสกอตแลนด์ค่ะ โอ้ยคนเยอรมันวันนี้คงลุ้นกันแทบ เขาเรียกว่า แทบนั่งกันไม่ติดกันเลยค่ะวารุตาก็ไม่ได้แฟนบอล กับเขาซะด้วยแต่เรามีหน้าที่ไปเก็บขวดอย่างเดียวเลยจ้า เจอฝนอีกแล้ว ฝนจ๋าอย่าเพิ่งมา เรามาไว มากๆเลยค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้เห็นว่าสถานที่ก่อนที่จะมีการเล่นบอลเป็นแบบไหน แล้วที่เป็นเต็นท์นั่นนะคะ ก็คือเต็นท์เครื่องดื่มหมดเลยค่ะ มุมนู้นนะคะ นั่นก็คือเวทีที่ทุกคนจะต้องไปดูบอลพร้อมกันค่ะ
Mal so, wenn du früher Dinge machst.
นี่คือคนที่จะมาเชียร์เยอรมันของเราวันนี้ค่ะ Deutschland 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 เชียร์เยอรมันด้วยกันนะคะ แข่งระหว่างสกอตแลนด์ค่ะ เอ้ยสกอตแลนด์เอ้ยก็เรียกสกอตแลนด์เนาะที่นี่เขาเรียกว่าชอตแลนด์ค่ะ มาด้วยกันค่ะ มาเที่ยวกันด้วยกัน บรรยากาศก่อนเริ่มงานค่ะ ผู้คนก็กำลังมายืนรอกันอยู่ที่จะเข้าไปข้างในนะคะ เต็ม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 ครับพี่น้อง วันนี้เยอรมันชนะชนะค่ะ บรรยากาศเป็นใจฝนไม่ตกแต่ฟ้าครึ้มก็ขอให้ทุกท่านได้สนุกกับการแข่งบอลครั้งนี้ค่ะ จ๋า อีก9 บาทจ๋าธงเยอรมันไปแล้วครับพี่น้อง วันนี้ขอให้เยอรมันชนะชนะชนะค่ะ สามีเอาไปไว้ที่รถ3 รอบแล้วค่ะ ใกล้จะเริ่มงานแล้วจะเริ่มกันแล้ว9 บาทจ๋าอีก3 บาทครับ วันนี้ขวดมาแรง ขวดก็เอาค่ะวันนี้ไม่มีให้เลือกเลยค่ะ ไปเก็บ9 บาทเลยจ้ารีบเก็บเลยจ้าชายหนุ่มเร็วๆค่ะ เก็บแล้วจ้า9 บาทจ้าบาทจ้านี่มีคนให้วารุตาโอ้ย9 บาท9 บาท9 บาทรีบเก็บเลยจ้า3 บาทจ้าจ้า อีก3 บาทจ้ามีเก็บ3 บาทจ้านี่ค่ะ18 บาทเลยจ้า9 บาทจ้าอุ้ยเธอจะล่วงไปไหนอุ้ยหัวทิ่มบ่อเลยเธอ เพลงพร้อมมาก สุดยอดนู่นค่ะ วารุตาเจออีกบาทจ้า6 บาท6 บาทจ้าอุ้ยไม่ใช่6 9 บาทจ้า มามันกันด้วยกันค่ะวันนี้เยอรมันกับสกอตแลนด์ค่ะ9 บาทจ้า9 บาทจ้าอีก9 บาทครับพี่น้อง3 บาทจ้าแล้วจ้าเก็บเลยจ้า อีกแล้วครับเก็บเลยจ้าครับพี่น้อง ครับพี่น้องเก็บเลยครับพี่น้องเก็บเลยอันนี้ก็เก็บเลยจ้าสามี เก็บเลยจ้าผมเก็บใหญ่เลยเร็วๆรีบทำงานจ้าโอ้ยฝนจ้าอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมากำลังมันเก็บมันมาเลยจ้า ลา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  วันนี้เป็นวันของเยอรมันต้องเชียร์เยอรมันวารุตาอยู่เยอรมันก็ต้องเชียร์เยอรมันอย่าไปเชียร์ ใครนอกจากเยอรมันครับนี่ค่ะ ลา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 ไปส่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่หรือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราค่ะข้างหน้าก็มีนะคะพี่น้องข้างหลังก็มีนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าวารุตาได้สักเท่าไหร่ เหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าห้างจะปิดแล้วค่ะ อุ้ยมาลุ้นให้กับวารุตากับแฟนกันด้วยนะคะ ขอให้เราทัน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  จะเก็บไปส่งวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะพรุ่งนี้มีอีกนัดนึงค่ะ เรามีอีกนัดนึง ถึงแล้วจ้าใจหนุ่มเดี๋ยวเข้าไปเลย ของเราครับพี่น้องของเรารีบเลยครับ ห้างจะปิดแล้วครับ เร็วค่ะ เร็วเร็วเร็วทุกอย่างเงียบกริบไปหมดแล้วค่ะ มาห้างนี้คิดถึงกล้วยไข่ทุกทีเลย ไปลุยกันเลยค่ะ โอ้ยแคชเชียร์ยังมีคนยืนรอจ่ายเงิน โอเคโอเคเลยทัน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 โอ้ยวารุตาลุ้นสุดท้ายก็ทัน เมื่อทันแล้วมาลุ้นเงินกันนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ วารุตาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะร้อนหรือจะเย็นดีค่ะ ได้มาแล้วครับพี่น้อง 55 ยูโรอีก 3 เซนต์ ว้าวว้าวว้าวรวยอีกแล้วจ้า 2,200 บาทครับพี่น้องหักค่าน้ำมันอะไรก็เหลือแบงค์พันสองไปกลับบ้านอีกแล้วจ้า
Ja, man hat es gehört, dass sie eingeladen haben.
มาทานส้มกันด้วยกันค่ะ ไม่มีเวลาก็ต้องนั่งทานกันตอนที่ขับรถกันนี่แหละค่ะ ว้าว มาเชียร์เยอรมันกันด้วยคำครับพี่น้อง วารุตาอดใจไม่ไหวไปส่งขวดแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งไปลุยกันเลยจ้า คราวนี้ที่กลับมาคือกลับมาเชียร์เยอรมันไม่ได้กลับมาเก็บขวดนะจ้า เพราะว่าตอนนี้วารุตาได้แล้ว 2,000 บาทกลับบ้าน มาร่วมฉลองให้เอ๊ะไม่ใช่ มาร่วมเชียร์ให้กับเยอรมันด้วยกันครับรถตำรวจค่ะตำรวจเขาจะมา ดูความเป็นเขาเรียกว่าความเรียบร้อย ว้าวนู่นจออย่างใหญ่พร้อมกับบรรยากาศดูมุมนู้นก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรที่ไอชิงช้าสวรรค์ด้วย ว้าวได้แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เยอรมันได้2ประตูแล้วสกอตแลนด์ ยังได้0อยู่โหยวันนี้วารุตาเชียร์เยอรมันแบบสุดสุดใจกันเลยทีเดียวค่ะ ดูบรรยากาศนะคะวันนี้ดูแสงแดดมาบรรยากาศสวยมาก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  วันนี้วารุตากับแฟนมาเชียร์กันหน้าเวทีมุมนี้กันเลย นี้ก็มีอีกจอหนึ่งโอ้โหวันนี้เยอรมันสนั่นสนั่น
Langen Bälle hinter die Kette, dann wie Beim 2:0.
ราคาค่าตั๋วคนละประมาณ 400 400 บาทค่ะ โอ้โห คนเยอะมากเลยค่ะข้างใน ข้างในก็จะมีพร้อมทั้งขายเครื่องดื่มขายอะไรของกินพร้อมกับของเล่นนะคะ ใครอยากเล่นก็เล่น ใครอยากดื่มก็ดื่ม ใครอยากดูบอลก็ดูบอล ค่าตั๋ว 400 บาท ถึงคราวที่วรุตาต้องกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านกันรักรออยู่ สามียืนดูบอล แบบ ก็เรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาดูกันเลยทีเดียวค่ะ
Die Geschichte selten vorhandene Otamendi jetzt auch verletzte Torjäger. Das schmerzt.
โอ้โห ตอนนี้กำลังชุลมุนกันอยู่หน้าประตูเลยครับพี่น้อง เฮ้ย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  เร็ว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 ตียิง ว้าขึ้นแล้ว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 เร็ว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 โอ้ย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 
Und Tristans Kästchen,
โอ้ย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 เร็ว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 ว้าวว้าวว้าวเร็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 ว ว้าว My God อ้าว บาดเจ็บแล้วครับพี่น้อง อุ้ยเข้าตาเหรือนะ
Aber wieder eine klasse
โอ้ยตายละ
Und wird schon gecheckt, Elfmeter oder nicht. Schauen wir nochmal hin.
ยิงแล้วครับพี่น้อง 3-0 3-0 ครับพี่น้องเด้อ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 โอ้ยเย่เย่เย่3-0ครับพี่น้อง 3-0 เย่เย่เย่ กลับบ้านค่ะ เขายิงกันไป3ประตูแล้ว เรากลับบ้านไปนอนเอาแรงเพราะพรุ่งนี้มีนัดต่ออีกงานหนึ่งค่ะ งานนี้เป็นเขาจัดงานของประเทศสเปนแล้วมาจัดที่ประเทศเยอรมันงานนี้มีเด็ดมีหล่นกันค่ะ รุตาก็ปรารถนาให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงินเดี๋ยวเจอกับวารุตากับแฟนในคลิปหน้านะคะ แล้วก็วันนี้อย่าลืมฉลองให้กับประเทศเยอรมันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย